สวัสดีครับผมอยู่กับเราในช่อง พลายทองเพชรนะครับ วันนี้ก็พอไหวก็ได้อ้อยมาเยอะนะครับ วันนี้ อ้อยมาในรถ เอ่อเพียบนะครับผม อ้อยมาก็เต็มรถเลยนะครับ วันนี้ก็จะเอาไปแบ่งซุ้มเขียวด้วยนะครับผม อือหืออ้อยก็มีแต่ลำสวยๆเลยนะครับ นี่ครับผม พอไหวเป็นคนขับนะครับ ข้างใน ก็มีอ้อย อ้อยนี่ก็มีมีแต่ลำสวยๆนะครับ แถมลอกมาด้วยนี่รถคู่ใจครับรถคู่ใจ ครับอ้อยก็ค่อนข้างเยอะมากครับผม เอาไปฝากซุ้มราคาเขียวนี่ผมบอก
ครับ เดี๋ยวเรา
ครับ
แบ่งๆกันกินนะครับ
แบ่งๆกันกินครับลงทางไปนี่ครับ ไปเรื่อยๆครับผม รถก็สภาพก็เออ
เพิ่งเพิ่งซ่อมมานะครับ
เพิ่งซ่อมมานะครับผม
วันนี้จะใช้งานวันแรกเลยครับหลังจากซ่อม
เจิมครับเจิมเจิมอ้อยอันแรกเลยครับเจิมอ้อยอันแรก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซุ้มมะขามเขียวครับผมทางเข้านะครับผมนี่ป้ายบาแต่ก็จางหายหมดแล้ว
ครับเดี๋ยว
นี่ทางเข้าครับอีกทางหนึ่งของบ้านโรงพยาบาลนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากมาก็นี่ครับ เดี๋ยวลงทางนี้เลยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็สอบถาม เอ่อข้อมูลนะครับ ไหนอยู่ไหม
ครับ บ้านโรงพยาบาล ตาสุพรนะครับผม โอเคครับ เอ้า ทางเหลือแค่นี้เนาะ
ทางหายไปไหนหมด
ทางหายไปหมด
ถามตาตุ้ยหน่อยตาตุ้ยไปไหน
นี่ครับ นี่ครับคุณตาตุ๋ยนะครับผม จะไปไหนครับ
ฮะ
ไปไหนครับ
จะไปเมืองสุรินทร์จางวาง
โอ้โหครับ
กูแต่งตัวครับเหมือน ไปด้วยไหม อยากไปด้วยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปพอดีเอาอ้อยมาส่งนะครับ
ยังครับยัง
โอ้มาส่งที่นี่ ครับ พอแบ่งแบ่งกันกินเดี๋ยวผมไปนู่นผมจะไปกินหญ้าอยู่นู่นนะครับ
โอ้โหดูเขานี่เหรอ
ฮะ
<laughs> ดูรถสลิงครับผมอันนี้จะไปเตรียมตัวไปสุรินทร์นะครับ
ไปจากครอบครัวทองเพชรครับ
อันนี้ก็จะเตรียมตัวขึ้นรถคันนี้ อันนี้ชื่ออะไรนะ เพิ่มพูนบ่
พูนเพิ่มพูนครับเออเพิ่มพูนกับเอ่อ
กับ
ไพบูลย์เพิ่มพูนไพบูลย์แล้วก็ลำพูน
เจ๊ไพบูลย์นะ
เอาครับผม
พูนด้วยเพิ่มพูน
เอาอ้อยลงครับยี่สิบมัดลงเลยครับ
หมดแรงแล้วครับ
ไปบ่อยไปกดลงครับบ่อย
ครับหมดแรงแล้วผมก็จะได้ลงนะครับได้ยินว่าหมดแรงนะครับ ผมก็ต้องลงแทนนะครับหมดแรง แต่ว่าเวลาเวลาให้ช้างนี่ไม่หมดแรงนะแต่ให้
หมดแรงครับหมดแรง
ไม่มี
ว่างว่างว่างมากเลยนะครับว่างเลยครับ
อืม
เอาซาเล้งขึ้นใช่ไหมโอ้เกือบขึ้นพอได้
โอ้นี่ก็เป็นสับปะรดนะครับ
เอามาเท่าไหร่กันวะ
แบ่งกันกินครับ
เหมือนกันกิน เออ
เอาตาม
โอเค
นี่ครับผมกำลังเดินทางไปแล้ว
เอาเจ้าไปยังไง เอาแล้วมันจะมาถึงวันไหม โอ้บ่ทันหรอกบ่ทัน บ่ทันเพราะ บ่ทันรถมันติดวันนี้วันหนึ่ง รถติดบ่ทันหรอก
ตาตุ้ยอยากไปครับผม
เจ้าเขาไปนั่นเลยไอ้ไปทางโรงพยาบาลอันนั้นเลย โอ้ติดอยู่แต่เราจะจะบ่ได้บ่ได้มาง่ายบ่ได้คุณทิ้งใส่นั่นใส่ดี
ยังไงครับยังไงเนี่ย
บ่บ่ฮอดดอกเจ้าเขาจะไป เราบ่ต้องไปหรอก เราจะถึงบ้านไหม
ว่ารถติดเยอะนะครับช่วงนี้ เป็นช่วงงานช้างสุรินทร์นะครับงานใหญ่นะครับผม ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ อาจจะรถติดนะครับอุ้ย
เดินไปดูอันนี้นะครับไปดูไว้ว่า ยังไงบ้าง
ยังไงบ้างครับผม แต่ละตัวครับ เหลือน้อยครับเหลือแค่สี่เชือกครับผมมีเพิ่มพูนแล้วก็แม่แล้วก็ ลำพูนไพบูลย์นะครับ อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำของบัวบานบานบาน กี่มัดแล้วพ่อบอย ฮะ
สิบมัดครับ
อ้อยก็สวยมากนะครับอ้อยนี่ อ้อยก็สวยงามมากเลย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นหญ้าของซุ้มเอ้ยซุ้มข้าเขียวนะครับ ก็มีสับปะรด หญ้าเอออะไรเนี่ย หญ้าใบข้าวนะครับ อ้อยนี่ก็มีอ้อยครับเสริม แล้วพอจะไปงานช้างสุรินทร์วันไหน
ก็ ประมาณแปดเก้าด้วยครับ
ที่สิบแปดสิบเก้านะครับ
ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ
ดูสถานการณ์ก่อนนะครับผม เออ นี่ครับ รถคู่ใจนะครับรถคันนี้ ผ่านอุปสรรคป่าหญ้ามาเยอะแล้วนะครับผมรถคันนี้
โอ้
เออ
เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
พรุ่งนี้มีอีกนะครับ ไปเรื่อยๆครับ
ครบแล้วครับ
ครบยังครับ
ครบแล้วเราจะไปให้ควานจ่อยนะครับ
ครับให้ควานจ่อยเนาะ
ครับผม ต้องช่วยกันครับ
นี่ครับวันนี้ก็เดินทางไปแล้ว
ไปกันเลยครับ
โอ้คุณตาสมพร
เอาพ่อเจ้าก็ไป
ฮะ
จะไปสุรินทร์นะ
ไปวะ ไปวะ
เบิ่งมองพักเห็นนั่นนะเอาผมพักใกล้ๆนั่นละ
โอ้มันเต็ม
เดี๋ยวผมจะตามไปพื้นมือละ
มันเต็มเบิดบ่อยู่
เออไป เออ ครับผมนี่คุณตาสมพรไปนะครับเนี่ย
มืออื่นมือฮื้อ มืออื่นมือฮื้อเขามาขับรถสองคันนี่ออกเด้อ ครับ
มือมือเทปูนบ่
เจ๊ก็เจ๊น่ะหลายมีอยู่นั่น
แกบุญไหลไม่อยู่หรอ
โอ้แต่มีเดี๋ยวเขาขอมีทั้งสองคันก่อน กันบ่มีก็เจ๊กับพากันอยู่ออกไปเลยก็ได้ บ่แม่นออกเด่นเด้ เออน่าอยู่นั่นมาหลายนั่นมาหลาย
นะครับผม
ไป
เดี๋ยวเราไปส่ง
เราเดินทางไปต่อครับผม ขึ้นรถก่อน
สามทุ่มไปเรื่อยมาเด้อ
คุณตาสมพรบอกว่าสามทุ่มจะมาครับ ไป ครับเดินทางไปแล้ว ผ่านซุ้มหลังคาเขียวไปครับ ดู รถก็ค่อนข้างหนักนะครับผม เอมมี่อ๋อเอมมี่มีห้าเชือกนะครับผม
อ๋อนี่อ่ะ
ในเอมมี่ก็อยู่ในร่มนะครับผม สร้างเอาไว้ เดี๋ยวจะเจอกันที่บ้านควานจ่อยครับ นี่ครับ ถอยมาเองนะครับผม ไม่ใช่ถอยมาเองนี่มาลงไว้ควานจ่อยนะครับ
ก็
อันนี้เจ้าของไม่อยู่
คนจ่อยไปงานช้างนะครับก็ต้องดูแลแบบนี้ครับ
เอาเขาไปงานช่างก่อนนะ
ไปแล้ว รอที่งานช้างแล้วนะครับ
ผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นบอมแปมแล้วก็เบฟิร์น เหลือไว้แค่พายลันตาเนาะ
ครับ กับทางใบเฟิร์น
โอ้ ฮะ ใบเฟิร์นก็ไปแม่นบ่
ไม่ได้ไป เปิดอยู่นู่น
เอาใบเฟิร์นโอไปตัวเดียวนะ
ไปแต่ผมแบบนะครับ
ไปแต่ปอมแปมนะครับผม เดี๋ยวไว้แต่ พายลันตากับ ใบเฟิร์นนะครับนี่ก็เป็นพายลันตาครับ ตกมันนะครับผมเพิ่งหาย แต่ควานก็ยังเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ พายลันตานี่ตกมันกี่เดือนแล้ว สองเดือนเนาะแต่ แต่ก็หยุดไหลแล้วแต่ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะไหลอีกไหมนะครับ มันก็เป็นอ้อยนะครับ โอ้ยอ้อยนี่ลำสวยมากนะครับอ้อยกรอบนะครับดูทรงมัน น่าจะเป็นอ้อยกรอบ ดูลำครับอืม สวยจริงๆ ไอ โอ้ เออก็เขาทำเป็นมัดเป็นมัดมานะครับแต่บางอันก็แตกนะครับโอ้บางอันก็หลุดนะครับ ออกจากมัด โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ แชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับครอบครัวทองเพชรของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ